ถ่ายคลิปกับน้องพร้อมอีกแล้วนะคะ กินไม่กินไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
เขาหล่อ เอ้าเนี่ยแฟนผมสวยไหมครับ
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็ลิปติดฟันไหมเนี่ย วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิปนะคะ ที่คนขอมาเยอะมากนะคะ ก็ขอมาตลอดเลย เราก็เลยแบบคงต้องทำแล้วแหละ ก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายคลิปกับน้องพร้อมอีกแล้วนะคะนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมันมาขึ้นรถก่อนนะคะ ทุกคนมันรออยู่ข้างนอก ขึ้นรถขึ้นรถถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว <laughs> อะไรอ่ะอันนี้คือน้องพร้อมนะคะ
สวัสดีครับ
ดูสร้างภาพจังเลย
ฮะ
เบื่อจังอ่ะทุกคนไม่มีคนขับรถอ่ะอยู่กับเด็กเศร้าใจ
นางไม่ต่างกัน
อะไรอะไร พูดว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะ
มันร้อนดี
ถือกล้องไปพี่จะขับรถค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปปิดประตูบ้านนี้
ครับผม
A few moments later.
ทาลิปด้วยเหรอ
ลิปมัน
ทุกคนเป็นผู้ชายสำอางอุ้ยทำไมหน้าขาวจังหน้าขาวอะ
โคตรขาว <laughs> มาถึงผมเนี่ยนี่นะครับก็จะไปกินข้าวนะครับ
กิน
ไปกินที่ไหน
กินอาหารเกาหลีค่ะ
ไม่คือตอนแรกก็ถามนะว่าอยากกินอะไรก็ตอบว่าญี่ปุ่นแล้วก็
ไม่ก็บอกว่าอยากกินอาหารเกาหลีไม่ใช่หรอฮะ
ใช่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 กัน
<coughs> เรามาหาเกมแข่งกันดีกว่า
เกมอะไรดีครับ
นี่นี่นี่ถือเนี่ยสวยปะเนี่ย
สวยไม่หมายถึงผมเนี่ยสวย
โอเคช่วงนี้เขาเขาเขามีฮิตไอเนี่ยเกมห้ามเขิน
เกมห้ามเขินนะ
ใช่ต้องแข่งกัน
คนสวยนี่หักไปแล้วหนึ่งนะครับโดนไปหนึ่ง
เอ้ยยังไม่เริ่ม
เอ้า
ไม่เริ่มยังไม่เริ่มเดี๋ยวค่อยเริ่มเดี๋ยวค่อยเริ่มโอเคนะตามนั้นเฮ้ยทำไมหน้าขาว
ก็ไอตอนแรกเราก็แบบมีสิวแต้มคอนซีลเลอร์ให้หน่อยนึง <laughs> ไปไปมา
แต่ทั้งหน้าไหนดูคอดิ
เฮ้ยโคตรพลาดฉันไม่น่าทาคอนซีลเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ drop เว้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยิ้มอะไรเขินเนาะ
ไม่ได้เขิน
ขับรถดีกว่าเหนื่อยใจเดี๋ยวเราไปร้านอาหารเกาหลีกันนะคะ
แล้วเสร็จ
เมื่อไหร่น้องจะสิบแปดน้องจะได้มาขับรถให้พี่
อีกไม่กี่เดือน
ไม่รอแล้วค่อยมาจีบใหม่ดีไหม
เซฟพร้อมด้วยนะครับ
<laughs> ไปเจอร้านอาหารนะคะทุกคน
ปิดไม่สนิท
One hour later.
ทุกคนตอนนี้พาน้องพร้อมมากินข้าวเพราะน้องพร้อมหิวมากหิวไหม
หิวมาก
เนี่ยเดี๋ยวอย่าสั่งเยอะแบบกินไม่หมดนะเธอเคยกินหมี่เย็นป่ะเดี๋ยวเขาสอนเดี๋ยวเขาสอนให้
ได้ได้พี่ครับสั่งสั่งอาหารเลย
เอาบีบิมแนงมยอนคะเธอกินข้าวเปล่า
เอาครับช่วยสั่งซุปไหมกินซุปไหม
แต่ว่าซุปมันก็มีข้าวมาอยู่แล้วนะเธอ
ได้เขากินหมดสองถ้วยก็ได้น้ำมันใส่อันนี้ป่ะอะไร
ยืดเส้นยืดสายเฉย อะไรเนี่ยมายุ่ง
เดี๋ยวมาโป๊ะ
เขามากินตลอดแล้วเขาก็นั่งตัวนี้ตลอด
กินกับใคร กินกับใคร
กินกับเพื่อน ทุกคนหน้าเหมือนน้องชายปะไอ้ไหนไหนทำหน้าเด็กดิ ทำหน้าโตดิ ไอ้คือโตแล้วเหรอ อุ้ยแม่เธอรู้แม่เธอจะด่าเขาไปเนี่ยเขาตก
คือผมเป็นเอ๋อนะทุกคน
อันนี้อร่อยมาก
สีแม่งไม่น่ากินเลย
เธอมันอร่อยจริงๆกินไม่กินไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
เขารอ เอ้าเธอกินดิเขาเขาเสียสละเอาถ้าเราอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเราจะเสียสละเพราะว่าเธอชอบ
ไม่เอาเธอมันอร่อยเชื่อเขา
คือเขาต้องกินเป็นเพื่อนเธอนะอร่อยจริงใช่ไหม
จริงใครมาก็บอกว่าอร่อย
ใครอ่ะใครมาเนี่ย
Wanna be free of this heart. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about
ทุกคนวันก่อนมีแฟนคลับส่งเด็กคนหนึ่งมาให้เขาบอกว่าอยากให้ไปถ่ายให้ทุกคนดูว่าใครน่ารักกว่ากัน แฟนคลับส่งมาอายุเท่ากันเลยอายุเท่ากันเลย
ทำไม
ได้เหรอขอบคุณค่ะไปแล้ว
อืม
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู น่ารักปะ น่ารักเหรอ
ชอบ
เธอชอบก็เดี๋ยวเรียกมาให้
เรียกมานะ
ก็แล้วหนูจะเอามาให้พี่ทำไมล่ะครับเออ
ทำไมเขาเสียงใหญ่จังอะทำไมเธอดูเสียงเล็กอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
เอาล่ะ
ไหนลองพูดดิทำไมชื่อเรายาวจังอะ
ทำไมชื่อเรายาวจังอ่ะ
ไหนพูดแบบให้แบบว่าแบบแฟนคลับเขินนะปกติพูดยังไง
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘
เบื่อเขาแล้วเหรอ
왜 내 맘이
เธอดูนอนน่ะนี่เธอเธอเขามีอะไรจะนำเสนอถ้าเธอกินไม่ได้เขาจะไม่คุยกับเธอละ อร่อยไหม
อร่อยครับ
โกหกเธออย่าโกหกดิถ้าอร่อยเธอต้องแบบมี react ที่มันอร่อยกว่านี้เราควรจะ insert อาหาร <laughs> มันแบบว่า
มันมันโดนซัดไปแล้วอ่ะ
มันมันมันไม่สวยแล้วอะเธอว่าพี่เขาจะเชื่อป่ะว่าเราเป็นพี่น้องกัน
มาถาม
เธอถามดิหัวพี่สาวผมสวยไหมครับ
เนี่ยแฟนผมสวยไหม
แฟนผมสวยไหม
เนี่ยแฟนผมสวยไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
พี่สาวพี่สาว หน้าเหมือนกันไหมครับเหมือนพี่น้องกันไหมครับ
เห็นไหมบอกแล้วเหมือนพี่น้องกัน
ถ้าเป็นพี่น้องกับเป็นแฟนไหนเชื่อมากกว่า
พี่น้องมากกว่า
ก็เหมาะก็พี่น้องไง
บอกแล้วว่าเราเป็นพี่น้องกัน ทุกคนเดินไปไหนก็เป็นพี่น้องกันนะคะ
และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมด
เราไม่มีใครได้คะแนนเลย
ไม่ยอมบอกเริ่มเล่นเกมแล้วก็ที อืมครับ
มันก็เริ่มตั้งแต่หลังจากเริ่มเราก็
อ่ะก็อันนั้นก็เสียไปหนึ่งแล้วไง
ไม่อันนั้นยังอันนั้นไม่นับ
คนอื่นนะบอกรอ หักแล้วนะหักแล้วนะเหลือเหลือสี่นะ
อืมอืมอืมอันนี้ไม่ได้เขินนี่เลยขำ
ก็เขินหนูว่าเขิน
นี่อย่าเพิ่งเล่นดิ
เอ้า เมื่อกี้บอกเริ่มตั้งแต่เมื่อกี้
อะไร
อย่าเขินแล้วนะอะไรก็เขินทำอะไรก็เขินนะ เฮ้ยพูดแล้วข้าวปวดหัวกินข้าวเลยอะ
อุ้ยเธอผลักมันออกจากฝาเขาว่า เฮ้ย
อ่ะเขิน เขินหนึ่งอ่ะนะเขิน
สิบสองนาทีอะมือเราทะเลาะกัน
อ่ะนั่งจ้องหน้าใครเขินก่อนแพ้เอาแค่จ้องหน้าง่ายๆเลยใครยิ้มก่อนแพ้กล้าเปล่า เห็นไหมไม่กล้า
ไม่หรออย่างนั้นเหรอวะ ขำแบบเบิ้ลรถอะ โอ้ยน้องน้องอยากไปไหน
อยากไปที่ไหนก็ได้ที่มีเธอ
ทุกคนเราไม่รู้เราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวเราจะถามแฟนคลับนะคะว่าจะให้เราไปไหน ทุกคนเราไปไหนดีอะไปกับไอเนี่ย <laughs> ไอเนี่ย
ไปไหนดีครับ
<laughs> กลับบ้านไปบ๊ายบายน้องพร้อมไม่ตั้งใจถ่ายคลิปเลยอะว่าหลังจะไม่ถ่ายกับน้องพร้อมแล้ว
อะไร <laughs> รอรอเธอ
น้องพร้อมไม่ตั้งใจถ่ายคลิปดูดีเน็ตก็ช้าเนี่ย
อุ้ย
น้องพร้อมไปบอกให้เขาแบบทำสัญญาณประเทศไทยดีๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรบอกเลขาให้ ฮัลโหลคุณลักเกียร
ชื่ออะไรนะ
ลักเกียร
ลักเกียด
เออลักเกียร
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เราต้องรอกี่นาทีอะ
สามนาทีไหม
อืมรอก่อนนะ
A few moments later.
ทุกคนทุกคนเราได้กิจกรรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปห้างดองดองกี้กัน
เรารอมานานมากกว่าเราจะได้กระดอก
ใช่ มีแต่คนบอกว่าให้ไปห้างนะคะ ก็เลยจะไปห้าง อยากฟังน้องพร้อมร้องเพลงไหมคะทุกคน
โอ้ย
น้องพร้อมร้องเพลงเพราะมาก ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ดองกี้ค่ะ พาน้องมาร้องเกะ
ผมอยากเล่นชั้นห้ามากเลยอะ
โอ้ยเล่นอันนี้ก่อน เล่นนี้ก่อน
แล้วจะพาขึ้นไปเล่นข้างบนไหม
ไม่รู้
เอ้า
เดี๋ยวเข้าคาราโอเกะดีกว่า เข้าคาราโอเกะก่อน เย้ น้องพี่จ้างห้าร้อย
ทำอะไรครับ
ร้องเพลง
โอ้โหค่าตัวผมสองหมื่นห้านะ
ทุกคนอยากจะบอกว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครแบบร้องเพอเท่าน้องพร้อมเลย
อันนี้คือบูลลี่หรือเปล่า
เธอบอกว่าอะไรนะร้องไม่เพอไม่เป็นไรน่ารักไว้ก่อนใช่ไหม
อยากให้ใครมาข้างกันขออยู่ข้างๆกันไป คนละตา ของฟ้าก็ทาสีดำเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไป
เธอเข้ามาอ้อนเธอมามาโอ้เธอเข้ามาตบหัวใจ ทุกคนตอนนี้เราจะเราจะไปตลาดกันนะคะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ให้ไปตลาดนะคะ เหมือนตามใจ follower เลย ทุกคนตอนนี้เรามาเยี่ยมโบราณนะคะ
ครับผมเราน่าสงสารนะ
แต่ว่า ไม่รู้จะไปตลาดทันไหมเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว ทุกคนดู โบลาผู้กินขนมเข้าไป สภาพเลยเป็นอย่างนี้ โดนผ่าท้องเลย คือตอนนี้เรารอคุยกับคุณหมอนะคะทุกคน
หมอติดเคสนะฮะ
เคสอะไร
เคสโทรศัพท์เอาออกจากกระเป๋าไม่ได้ติดอยู่กับเก้าอี้
นั่นแหละค่ะทุกคนเราไม่รู้จะจะได้ไปตลาดไหม เพราะมันเหมือนแบบจะดึกแล้วอะรอดูตอน ออกจากโรงพยาบาล ถ้าไวก็จะไปตลาด ถ้าไม่ไวก็ ทุกคนสรุปแล้วสั่งข้าวมากินที่บ้านค่ะ เพราะว่าเราไปตลาดไม่ทันนะคะ ตอนนี้เราสั่งข้าวไปแล้ว สั่งตั้งแต่อยู่บนรถแล้วก็รอข้าวมาแล้วก็กินแล้วก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเอ้ยให้กลับเราไปให้กินเลย
ไหนดูคอกับหน้าดิ เห็นไหมคอกับหน้าเหมือนกันแล้วสรุปวันนี้ใครชนะ
เขา
ทำไมเธอชนะ
เจอเขินเขาตั้งหลายรอบ
ไม่จริง
จริง เนี่ยเขินด้วยแก
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่
เห็นปะ ทำอะไรดีหาเกมครับ
ให้คนคนใน story ตัดสินใจว่าจะให้ใครชนะใครแพ้แค่นั้น
ไม่เอาหาเกมนี่
ไม่เอาอันนี้ไง
ไม่เอา
มีสี่ มีสี่ มีสี่สี่ตัว คิดยังไงให้ได้ศูนย์
สี่สี่ตัว
ใช่บวกลบคูณหารยังไงก็ได้ให้ได้ศูนย์
พูดเองนะ
เอาวะล่ะ
อ่ะดิ
เอามาดิ สี่สี่ตัวทำยังไงก็ได้ให้ได้ศูนย์ใช่เธอสี่สี่ตัวบวกลบคูณหารไหนก็ได้ศูนย์ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวได้หนึ่งวะ ใครเคยเล่นอันนี้บ้างปะทำไมมันดูจริงจังจังอะแป๊บนึงนะ น่าจะได้หนึ่ง ใช่ เธอเขารู้แล้วทำยังไงก็ได้ให้ได้หนึ่งไม่ใช่ศูนย์เว้ยแต่ใช้วิธีไหนก็ได้
ต้องใช้สี่ตัววะ
ใช้สี่สี่ตัว แต่วิธีไหนก็ได้บวกลบคูณหาร
ไม่ยากอย่างนั้นให้ได้หนึ่งนะ
ใช่
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ อะไร อะไรวะ ทำไมแพ้วะ
สี่ส่วนสี่หารสี่ได้หนึ่ง
ไหน
บวกกับสี่ลบสี่
เออว่ะทำไมเก่งวะ แพ้ยอมแพ้
ความไวนะฮะเป็นของปีศาจ
ใช่เหรอ ทุกคนน้องพร้อมจะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายนะน้อง
ครับวันนี้ไม่ไปส่งเหรอ
ไม่ไปส่ง
ไปส่งหน่อยไม่ได้เหรออยากจะเอาผมหน้าม้าหนูสิ
โคตรเครียดเลย
อุ้ย
เลี้ยงเด็กหนึ่งคนนะคะเป็นน้องชาย จ้างเด็กเอ็น
ว่าไงครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วนะ
หมดเวลาแล้วหมดเงิน เดี๋ยวน้องพร้อมต้องไปแล้ว
เศร้าเหรอไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้านะ
บ๊ายบายไม่เศร้า ไม่ฝุ่นเข้าตาทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ก็ถ้าไม่อยากให้น้องพร้อมมาออกก็กดอะไรเอาไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเราเล่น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 เออถ้าอยากให้น้องพร้อมมาก็กดไลค์เยอะๆนะคะ
กริ๊งกริ๊ง อ่ะลองลองลองดูลองดู คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
เอ้ย
เฮ้ยรถมาแล้วป่ะเนี่ยได้ยินเสียงรถนี่ไงมาแล้วมาแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเดินออกไปส่งน้อง
เอ้ยคนดีไม่เคย
บ๊ายบายนะคะน้อง <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าแบบเอาเด็กมาบ้านแล้วเด็กไม่กลับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปส่งส่งแค่นี้เหรอ
บ๊ายบายส่งให้ยาแหละบ๊ายบาย
ไม่ส่งข้างหน้าเหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบายอะไร